สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่นำเสนอข้อมูลยานยนต์ทรงพลัง เทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่และรีวิวยานเกราะระดับโลกแบบจัดเต็ม สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในยานเกราะล้อยุคใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 จากกองทัพไทยนั่นก็คือ Black Widow Spider 2026 ยานเกราะ 8x8 ที่ได้รับการยกระดับใหม่ทั้งในด้านสมรรถนะ การป้องกันการเคลื่อนที่และระบบอาวุธทำให้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในยานเกราะล้อที่อันตรายที่สุดของไทยในปัจจุบัน และเป็นที่จับตามองในภูมิภาคเอเชีย ตลอดจนถูกยกให้เป็นตัวแทนยุคใหม่ของยานรบไทยที่มีทั้งความเร็ว ความทนทานและความน่าเชื่อถือแบบเต็มร้อย ในปี 2026 แนวคิดการพัฒนายุทโธปกรณ์ของทั่วโลกเปลี่ยนไปอย่างมาก ยานเกราะสมัยใหม่ไม่ใช่แค่ต้องแข็งแกร่งหรือยิงแรงเพียงอย่างเดียว แต่ต้องคล่องตัวฉลาดเชื่อมต่อกับระบบรบอื่นๆ และต้องสามารถปรับภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่ลาดตระเวนสนับสนุนทหารราบไปจนถึงปฏิบัติการในเมืองและพื้นที่เสี่ยง ซึ่ง Black Widow Spider 2026 ก็ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดนี้อย่างชัดเจน ทำให้มันไม่ใช่แค่รถเกราะธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มรบที่ยืดหยุ่นและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งที่ไทยเคยสร้างขึ้น ตัวรถยังคงพื้นฐานจาก Black Widow Spider รุ่นก่อนหน้าที่พิสูจน์ความสามารถมาแล้วทั้งในด้านความคล่องตัวบนทางวิบาก การไต่เนินความเร็วบนถนนและความทนทานของโครงสร้างแต่ในรุ่นปี 2026 ถูกอัปเกรดด้วยระบบกันกระแทกใหม่และระบบส่งกำลังที่พัฒนาให้รับน้ำหนักอุปกรณ์ยุคใหม่ได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักระบบตรวจจับและเกราะเสริมที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ตัวรถมาพร้อมการปรับปรุงเครื่องยนต์ที่ให้กำลังมากขึ้น ทำให้สามารถเร่งจากจุดหยุดนิ่งได้อย่างฉับไว แม้จะมีน้ำหนักมากกว่า 20 ตันก็ตาม นอกจากนี้ระบบช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 8 ล้อยังช่วยให้รถสามารถเคลื่อนผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างราบรื่น ไต่ลาดสูงลุยโคลนหรือข้ามร่องลึกได้โดยไม่สูญเสียความสมดุล ในด้านการป้องกัน Black Widow Spider 2026 ได้รับการติดตั้งเกราะป้องกันระดับสูงขึ้น พร้อมเสริมแผ่นกันกระสุนแบบโมดูล่าที่สามารถปรับเพิ่มตามภารกิจได้ ระบบเกราะสามารถทนต่อหัวกระสุนเจาะเกราะ อาวุธเบาและแรงระเบิดจากอาวุธแสวงเครื่องในระดับมาตรฐานของสนามรบยุคปัจจุบัน ภายในตัวรถมีการเสริมระบบปกป้องลูกเรือ ทั้งการซับแรงระเบิดระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบกรองมลพิษและป้องกันสารเคมีทำให้ลูกเรือปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด ด้านเทคโนโลยี Black Widow Spider 2026 ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทาง กล้องอินฟราเรด กล้องกลางคืน และเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามรวมถึงระบบสื่อสารลับที่ทำให้รถสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากหน่วยรบอื่น ๆ ทำให้การประสานงานในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอีกเท่าตัว ระบบควบคุมของรถยังถูกปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลโซนรบ สถานะอุปกรณ์และเส้นทางนำทางแบบ 3 มิติลูกเรือจึงสามารถตอบสนองสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่าเดิม ในส่วนของระบบอาวุธ Black Widow Spider 2026 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งได้ทั้งป้อมปืนรีโมท ปืนกลหนักปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร และยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านยานเกราะทำให้สามารถรับมือรถถังหรือยานรบหนักของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติช่วยให้การยิงมีความแม่นยำในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนป้อมปืนหมุนได้รอบตัวและติดตั้งระบบรักษาสมดุลทำให้ยิงแม่นแม้รถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความจุภายในตัวรถ ซึ่งออกแบบมาให้รองรับทหารราบพร้อมอุปกรณ์ครบชุดได้หลายคนอย่างสะดวกสบาย พื้นที่ภายในกว้างขึ้นจากรุ่นก่อน มีการปรับตำแหน่งเบาะนั่งและช่องเก็บอุปกรณ์เพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุดในการปฏิบัติภารกิจ ตัวรถยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในทำให้ทหารสามารถทำ